เราจะพบกับพรีเซนเตอร์ที่เป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วประเทศและต่างประเทศด้วย เขามาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อหลายวันก่อน ถ้าหลายคนจำได้ วันนี้ก็มาสร้างสีสันที่สำคัญค่ะ หนุ่มน้อยคนนี้ก็จะมาแนะนำว่าวิทยาศาสตร์กับศิลปะดีอย่างไร ตรงไหนมีดีอะไรบ้าง อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ หลายช่องทางของเราในการติดตามงานในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ เอ็น เอส ที Thailand เอ็น เอส ที Fair Thailand ค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ เอ็น เอส ที แฟร์ ดอท คอม และ YouTube เอ็น เอส เอ็ม Thailand ที่พี่ออสพูดทุกๆ ครั้งเนี่ยมีประโยชน์นะ เพราะอะไรอาจจะเป็นคำตอบได้ ถ้าหากว่าจะมีการแจกของรางวัลเกิดขึ้น ย้ำนะ เอ็น เอส เอ็ม Thailand YouTube ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ เอ็น เอส ที แฟร์ ดอท คอม และ Facebook ของงานนี้ เอ็น เอส ที Fair Thailand นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเพราะว่ามีประโยชน์กับพวกเราทุกคนที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนั้น ได้ชื่นชอบและเกิดการตื่นตัวในการรักวิทยาศาสตร์ขึ้น ตอนนี้น่าจะมาถึงแล้วมั้ง พวกเราเรียกเขาหน่อยดีไหมคะหนึ่งสองสามไม่ไม่ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมคะ เอาใหม่หนึ่งสองสามปรบมือต้อนรับเตตะวันบนเวทีค่ะ
คุณเชื่อไหม วิทยาศาสตร์และศิลปะอยู่ด้วยกันได้ ถ้าชอบแนวผจญภัย ท่องไปในอวกาศ และเปิดประสบการณ์โลกดิจิทัล ห้าจี ถ้าชอบความลึกลับ หาคำตอบกับโครงร่างสิ่งมีชีวิต และมหัศจรรย์จากกฎ จะชอบแนวไหนก็มาชมงานนี้ได้ ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เที่ยวชมงานบนวิถีใหม่ หรือรับชมออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศ วัยรุ่นอย่างเราพลาดได้ไงครับ สวัสดีครับ ฉันเก็บความรู้สึกเก่งไปใช่ไหม เธอเลยไม่รู้เลย แววตาที่เธอมองมาดูเฉยๆเหมือนเธอไม่รู้เลยว่าฉันคิดอะไร ทั้งที่ฉันพยายามใจเธอแล้วทุกอย่าง แต่ดีที่ฉันไม่ได้พูดคำคำนั้น นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก่ง ความรู้สึกเก่งเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า ไม่ตั้งใจเก็บความรู้สึก สิ่งที่ฉันเองนั้นก็อยากบอกกลัวว่าถ้าพูดไปเธอรับมันไม่ไหวกลัวว่าถ้าเธอได้ยินเธอจะเดินหนีไปก็เลยใช้การกระทำมาแทนในความรู้สึก เวลาเป็นที่ปรึกษามาคอยจะแค่เธออย่างดีแต่เหมือนเธอยังไม่รู้สึกตัวสักที ทั้งที่ฉันพยายามทำเพื่อเธอแล้วทุกอย่าง แต่เพียงที่ฉันไม่ได้พูดคำคำนั้น นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก่ง ความรู้สึกเก่งเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า ทั้งที่ฉันพยายามทำเพื่อเธอแล้วทุกอย่าง แต่เพียงที่ฉันไม่ได้พูดคำคำนั้น นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก่ง ความรู้สึกเองเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้ใช่ไหม หรือเพราะฉันเองที่เกิด ความรู้สึกเองเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า